คันเร่งกำไม่ขึ้น เป็นเพราะอะไรครับมาดูครับ ลูกเร่งติดครับ ขัดใหม่ เปลี่ยนครับ เนี่ยน้ำมันไหลผ่าน มากับสี่หนึ่งอีกแล้วครับวันนี้ เราก็มาดูนะครับคันเร่งกำไม่ขึ้น เป็นเพราะอะไรครับมาดูครับ ลูกสูบลูกเร่งติดหรือเปล่าทำไมถึง คันเร่งกำไม่ได้ ไปรื้อดูกันครับ ถอดดูครับเป็นอะไรทำไมคันเร่ง เร่งไม่ได้ ติดอะไร ลูกเร่งติด นี่ครับปัญหาคือ ทิ้งเครื่องไว้ไม่เอาน้ำมันออก ทิ้งเครื่องไว้ไม่ไม่เอาน้ำมันออกก็จะประมาณนี้ครับ เราทิ้งเครื่องไว้นานเราต้องเอาน้ำมันออก เรารื้อออกมาแล้วก็ ลองดูเครื่องก่อนเลยครับติดไหม น้ำมันแย่เข้าไปเลยบีบเข้าไป สตาร์ทเครื่องดูเลย เครื่องติด แสดงว่าเครื่องยังดียังแน่นอยู่ ไฟดี ลูกสูบดี แล้วก็ โฟกัสที่คาบูครับคราวนี้
ร้อนกับหนาวเอาอะไรดี
มาถอดลูกเร่งดูครับทำไมมันถึงเร่งไม่ได้นี่ครับ ลูกเร่งติดครับ ลูกเร่งติด อือหือ เกิดจากอะไรลูกเร่งทำไมถึงติดแบบนี้เกิดจากการเราเอาน้ำมันทิ้งไว้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นคราบเขียวๆอย่างนี้ครับ มันขึ้นคราบเขียวๆน้ำมันหมดสภาพแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวก็แล้วก็ทำให้ ลูกเร่งมันติด มีคราบมีอะไรติดในช่อง ในรู วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นมาของเข็มเร่ง และลูกเร่ง แล้วก็หากระดาษทรายมาขัดมันซะครับตัวนี้ เพื่อที่น้ำมันจะได้ไหลได้ดีๆนะครับ นี่ก็แกะออกมาล้างคาบู ดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง ยังใช้ได้อยู่ไหมข้างใน ข้างในก็ยังพอทน เราก็ถอดตัวนี้เข็มนี้ออกมา ขัดใหม่ นี่ ตันครับเข็ม นมหนูตัน ตอนนี้ถอดออกมา ทำความสะอาด ด้วยลวดแหย่เข้าไปเลย ใช้ลวดแหย่เข้าไปนะครับให้น้ำมันวิ่งได้นะครับ เพราะว่ามันมาอุดตันนะครับน้ำมันเก่ามันค้างมันเป็น น้ำมันเสียนะครับ มาอุดตันตรงรู น้ำมันฉีดใส่ล้างเป่า ครับจะทะลุ แต่ก่อนไม่ทะลุนะครับแล้วก็แหย่ให้มันทะลุซะ ก็ลมเป่าซะ แล้วก็ประกอบเข้าที่เดิม เรียบร้อยครับประกอบครับ ลูกลิงหากระดาษทรายและเบอร์ละเอียดนะครับ ขัดหน่อยครับ เบอร์ละเอียดเบอร์พันก็ได้ ขัดให้มันลื่น เวลามันเข้าในกระบอกสูบแล้วมันจะได้เร่งได้ เร่งดูครับ นี่ครับ เร่งได้แล้ว โอเค เรานี่ก็มาดูก๊อกน้ำมัน ก๊อกน้ำมันเป็นอะไรไหม ถ้าไม่เปิดน้ำมันแล้วไม่ไหล เปิดก๊อกมาต้องไหลนะครับ ถ้าก๊อกไม่ไหลก็มาตรวจสภาพก๊อกนะครับ เนี่ย ลูกยาง เปื่อย ลูกยางเปื่อยแล้วทำยังไง เปลี่ยนครับ เปื่อยก็ต้องเปลี่ยนสิครับ ทำความสะอาดรูพวกนี้แล้วก็เปลี่ยนลูกยางใหม่นะครับเพราะว่าตัวเก่า ลูกยางมันเปื่อยมันตาย ยางมันเปื่อยนะครับมันแข็ง แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่ ตัวใหม่ใส่พร้อมใช้งาน ยางก็เปื่อย เปลี่ยนใหม่ดีกว่า
เรียกสายไม่ใช่สายเออสายสายพิพัฒน์ไปถ่ายนี่ไปทำไปถ่ายใช่ไหม โอ้ยสายไปที่รุดมาละ
เปลี่ยนสายใหม่นะครับ สายเก่าเสีย ก็จะประกอบเข้าไปนะครับ เสียบดูนะครับ เสียบดูก่อน เปิดดู น้ำมันไหลไหม เนี่ยน้ำมันไหลผ่าน ถ้าน้ำมันไม่ไหลต้องแก้ตัวนี้ให้น้ำมันไหลก่อน ปิดอยู่เรียบร้อย แล้วก็มา ก็มาประกอบ กับก๊อกน้ำมันเข้าไป เราต้องประกอบก่อน ถ้าประกอบทีหลังมันจะประกอบยาก เรียบร้อย
ไอ้หมีสตาร์ทแล้วกูวนยังไม่สตาร์ทไปเลยนี่
ประกอบเข้าไปให้เรียบร้อย ตัดสายให้พอดี ใส่ตัวล็อกเข้าไป ล็อกไว้ซะ กันน้ำมันไหลออก เปิดน้ำมันลง เติมน้ำมันเข้า ลองสตาร์ทเครื่องดู ว่าจะใช้งานได้ไหม ติดเครื่องเดินเบานิ่งเงียบเรียบร้อยส่งงานได้ครับจบข่าวครับเครื่องนี้ก็ ใช้งานได้ตามปกติครับ